ครับ อิสานบ้านผู้ใหญ่น้อยครับ ช่วงเช้าก็ เฮ็ด เวียกเฮ็ด งานหยังเรียบร้อยครับ รับรองหยังให้ลูกบ้านเรียบร้อยตอนเที่ยงพากันออกมาครับ ผมเอาเจ้าเพชรผู้ไทยไปใส่ไว้ต้นเสียกต้นนี้ไงนี่ครับนี่ ขันบอลวันอยู่บ้านมีนกมาหาครับ ออกมาทั้งส่วนบ้านหนองสว่างพี่คือเก่าล่ะครับตำบลบ้านม่วง ไปทางดงเย็นพุ่นละส่วนท่านร่องใส่ ตัวหนึ่งไว้พุ่น ตัวหนึ่งไว้ทางพี่ สิว่าสิพากันย้ายไม้เห็ดท่านร่องเพิ่นไปเบิ่งนกอยู่ครับตัวใดผู้เพิ่นใส่ไว้โคกทางนั้น เสียง ขันอยู่พี่ก็มี พากันมาที่แรกก็บ่ได้ทายครับ ท่านร่องมาแล้วสิหมานบ่หมานครับกำลังมา เอาตัวใดมาบุนี่เพิ่น ว่านกับหมานมื้อนี้สิหมานต่อเนื่องบ่ เป็นแล้วตัวใดมา
เพชรน้ำโชคครับ
ขันก็บ่หลงนกตัว เพชรน้ำโชคบ่เอาเครื่องผ่าโปกก็เนาะ
มีของมาฝาก
มีของมาฝากโอ้เจ้าเพชรนำโชคจัดแต้มให้แล้วครับกับพเนียดคอนบน เอาออกมาช่วงเที่ยงหมานแล้วครับท่านร่องเมื่อวานก็หมานแต้มหนึ่งมื้อนี้ก็หมานต่อเนื่องเลย เอา อดกันพี่น้อง สุดยอดครับ แต้มแรกมาแล้วพี่น้องมันหมานครับผม
จากเพชรนำโชคครับ
เดี๋ยวว่ากันไหมครับ ครับอาจารย์ หลังจากหมายย้ายมาท่านร่องได้ย้ายมาเป็นหมายที่3ครับอยู่แถวบ้านปากดง ตำบลโพนสูงอุดร เจ้าเพชรผู้ไทยมาใส่ไว้ต้นจานนี่ครับ เสียงเรียกแล้วก็คู่เสียงเรียกแล้วก็คู่ครับ ก่อนหน้านั้น ฝนตกลิ้นแล้วก็ล่มบ่ได้ยินเสียงนกเขาได้ยินแต่เสียงคู่ครับ ผมก็เลยย่องๆมาเบิ่ง ที่แรกเศร้าอยู่เถียงหน้าเขาเจ้า ส่วนท่านร่องง่าย นกไปหาใส่ฟังทั้งพุ่นอีกอยู่ครับ โอ้ยออกแล้วพี่น้อง นั่นไหมครับเสียงคู่อยู่ผู้เดียวก็ นั่นน่ะ เนี่ย แต่ว่าตัวหนึ่งบินออกแล้วเด้ครับ เป็นยังไง โอ้เรียบร้อยครับอาจารย์ แสดงว่าเพิ่นเข่าสองโตครับ โอ้ยผมน่ะตกใจเบิดเพิ่นบินออกไปกุกกุงคุณ เรียบร้อยครับนี่ เห็นดินตับๆแล้วครับ เอานี่ ใส่ไปกลางต้นจานเลยครับ เจ้าเพชรภูไทยครับ หลังจากเอาขึ้นมาน้ำทันร่องครับ เอาออกหมูเที่ยแรกนั่นตีพิษ เที่ยวนี้บ่พิษครับ จัดแต้มให้แล้วครับ เจ้าเพชรภูไทยเอาลงมาเบิ่งน้ำกันครับผม โอ้ยตกใจเบิดไปเห็นตัวหนึ่งบินออก เข่าสองตัวตัวคือ อันนี้ก็เที่ยวแกงเที่ยวมืดอยู่โทรศัพท์ก็ดี พี่น้องเรียบร้อยครับ บ่รู้ว่าเสียงหยังเด้อบานนี้แต่เพราะว่ามันล่มครับ แต่ว่าลายสลับปีกนี่งามเสียเหลือเกินครับ โอ้ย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  เดี๋ยว ลายสลับปีกครับบักงามเลย บ่รู้ว่าเสียงหยังเท่าไหร่แต่ได้ยินเสียงคู่ สู่อยู่ตอนนึงก็คือเป็นเสียงกลางๆนี่แหละครับ เอา จัดเฉลยได้แล้วเจ้าเพชรภูไทย ครับ นำขึ้นมา นี่ครับ ย้ายไปขึ้นไปเทิงคุณบ่ ไป สำเร็จแล้วคุณไปหมุมหุ่ม เอาแต้มสองมาแล้วครับเจ้าเพชรภูไทยหลังจากเอาขึ้นมานำท่านร่องครับ ลงต่อตัวหลัก ตัว
ครับ
เดี๋ยวเอาใจมึงดูมันสิคู่บ่ เอาไหมลูก มันคู่ผู้เดียวยุ่งเสียละจนเอา มาแล้วครับ
แต้มสองของมื้อนี้ครับผม
สุดยอด แต้มสองของมือนี้ได้ผู้ละแต้มแล้วครับ ที่ได้อำลาผ้าจากครับ เกือบ6 โมงแรงแล้ว แต่เว้นรวมคำคอย ทีมข่อยที่อวยเมื่อเสร็จแล้วครับบานนี้ เอา ท่านร่องครับผมครับ ได้ผู้ละแต้มครับ พอตีนใหม่ตีนมือเมื่อบ้านได้คนละแต้มพอมีแห้ง
ครับผม
เป็นยังไงไม่สุดท้าย
ตีพิษไหมครับมันครับ
ตีพิษ
นี่ครับได้แล้ว
โอ้ย เอาขนปีกไว้เบื้องตั้งหนาเส้นหนึ่ง
ครับมันเหยียบแม่ง
มันเหยียบค้อนบนเหยียบมินบ่
เหยียบนะครับเหยียบมินไหม้
โอ ยเป็นเนาะเครื่องผมหมูว่ามืออมมือแมนว่านมือเข้าไป มือผมได้3 แต้มก็แบบนี้ล่ะเอา2 แต้มก็พอมีแห้งอยู่ดอกพี่น้อง อำลาผ้าจากมือหนาพอกันไหมคือเก่าครับสวัสดีครับ โอ้ยเนาะเอา2 แต้มอยู่ดอกเข้าไปเมื่อบานทางไกล
กันแห้ว